ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอส เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
สิบ ฮวงจุ้ยห้องนอน จัดให้ถูกทิศ ชีวิตมีแต่ร่ำรวย การจะนอนหันหัวนอนไปทิศไหนทิศหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ในแต่ละสังคม ที่เรียกว่าฮวงจุ้ยห้องนอน แต่ความเชื่อโดยทั่วไปของคนไทยในอดีต มักจะเลือกนอนแต่หันหัวไปทางทิศใต้ เพื่อมองหาดาวเหนือไว้อ้างอิง เพราะถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น จะได้เคลื่อนไหวได้ถูกทิศทาง ในศิลาจารึกสุโขทัยเรียกทิศเหนือว่า ทิศปลายตีน และเรียกทิศใต้ว่าทิศหัวนอน ซึ่งปัจจุบันยังคงมีการเรียกชื่อทิศแบบนี้อยู่โดยเฉพาะผู้เฒ่า ผู้แก่ในสังคมชนบท อย่างไรก็ตามในเชิงวิทยาศาสตร์ อธิบายถึงเหตุผลที่ไม่ควรนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออกคือ ตอนเช้าแสงอาทิตย์ส่องจากหัวนอน จะส่องมายังผนัง ฝั่งตรงข้าม ด้านทิศตะวันตก สะท้อนเข้าหาผู้นอน ส่วนเรื่องที่ไม่ควรหันหัวนอนไปทิศตะวันตก ก็เพราะแสงอาทิตย์จะส่องเข้าตา ปลุกเราตอนเช้า และตอนบ่าย จนถึงกลางคืน ทิศหัวนอนด้านตะวันตก จะร้อน เนื่องจากรับแสงแดดจัดตอนบ่าย อาจส่งผลต่อสุขภาพจากความร้อนที่สะสมได้ และเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะนอนทิศไหน ผู้นอนก็ไม่ควรหันปลายเท้าไปทางพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเด็ดขาด ความรู้เกี่ยวกับการจัดตำแหน่งเตียงนอนให้ถูกทิศตามหลักวิชาฮวงจุ้ย ในวิชาฮวงจุ้ย ห้องนอนเป็นสถานที่หนึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อโชค และความเป็นสิริมงคลไม่น้อยไปกว่าห้องทำงานและโต๊ะทำงาน ดังนั้นถ้าต้องการที่จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความร่ำรวย และประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำ ก็ต้องให้ความสนใจในข้อปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องการนอน หันหัวถูกทิศ ชีวิตถูกทาง โดยมีหลักเกณฑ์และข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ห้องนอนและเตียงตั้งอยู่ในทิศที่ดีที่สุดของคุณ โดยหาจากเลขประจำตัวฮวงจุ้ย สอง ให้หัวเตียงหรือศีรษะในเวลานอน หันชี้ไปทางทิศที่ดีที่สุดของคุณ ทั้งนี้เพื่อให้พลังที่ดีที่สุดเป็นมงคลได้ไหลผ่านไปสู่ศีรษะของคุณ แม้ในยามที่คุณหลับ สาม พยายามนอนให้ศีรษะและเท้าขนานไปกับแนวประตูห้องนอน อย่านอนในแนวขวางประตูหรือนอนหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ผู้คนรอบด้านโดยเฉพาะผู้ร่วมงานเกิดความกระด้างกระเดื่องและไม่เชื่อฟังคุณ สี่ อย่านอนเอาศีรษะหรือเท้าชี้เล็งไปที่ประตูห้องนอน เพราะการนอนเอาศีรษะหรือเท้าเล็งไปที่ประตู จะทำให้โชคติดขัดหรือหมดไป ห้า การนอนติดกับห้องน้ำหรือห้องสุขา จะทำให้คุณมีสุขภาพไม่ดีและเจ็บป่วย และยังทำให้ประสบแต่ปัญหายุ่งยากอย่างรุนแรงเป็นประจำในธุรกิจการงาน ทั้งนี้เป็นเพราะพลังหยินของห้องน้ำห้องสุขา มีอำนาจเหนือกว่าพลังหยาง และทำลายพลังหยาง ซึ่งมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจ และแม้แต่การนอนให้ปลายเท้าหรือศีรษะชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพราะมันจะทำให้คุณตกอยู่ในภาวะที่ยุ่งยากตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ หก อย่านอนภายใต้แนวคาน หรือคือที่โผล่ออกมา ให้เป็นบนเพดาน หรือแนวเหลี่ยมมุมของเสาที่เล็งพุ่งตรงมายังที่นอน เพราะจะทำให้การงานเกิดความผิดพลาด ถูกตำหนิจากผู้ร่วมงาน เกิดการโต้เถียงกันกับผู้ร่วมงาน เจ้านายจะเป็นปรปักษ์กับคุณ และเหนืออื่นใด คุณจะเป็นโรคปวดศีรษะโดยไม่มีสาเหตุ เจ็ด ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง ไม่ควรนอนกับพื้นห้อง จึงจะเป็นมงคล และห้องนอนควรอยู่ชั้นบนของบ้าน ไม่ควรอยู่ชั้นล่าง จึงจะมีโชคลาภและความร่ำรวย แปด ห้องนอนสองห้องไม่ควรเปิดประตูให้ตรงกัน เพราะจะทำให้เจ้าของห้องทั้งสองเกิดความขัดแย้งกันได้ เก้า รูปทรงของห้องนอนควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จึงจะเป็นมงคล รูปตัว แอล จะเป็นอัปมงคลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าด้านที่ต่อเป็นตัว แอล นั้น เป็นที่ตั้งของห้องน้ำหรือห้องส้วม สิบ การนอนหรือการตั้งเตียงระหว่างประตูห้อง กับประตูห้องน้ำ จะทำให้โชคลาภสูญหาย เพราะโชคผ่านเข้ามาทางประตูและผ่านเลยออกไปโดยเร็ว ทางท่อระบายของห้องน้ำ ทั้งนี้ทุกอย่างควรจะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงภายในระยะเวลาประมาณสามเดือน ทั้งนี้ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ยังไม่ดีพอ ก็ควรจะตรวจดูซ้ำว่ามีอะไรติดขัดหรือจัดฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องทิศกับการนอนหลับ และทิศกับห้องนอนยังไม่ถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่า